สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊ายคุณนายนะคะทุกคน วันนี้เนาะเราจะพามาดูชมนะคะ ลูกถั่วฝักยาวนะคะ แปลงที่เราพาชมก่อนหน้านี้เนาะที่อยู่บนหลังฝายนะคะทุกคน ผลผลิตของเขานะคะ ได้น่าจะ 2-3 เดือนแล้วเนาะเก็บได้เยอะมาก ส่วนแตงกวานั้นก็ เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แตงกวาของเราก็ ตายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บแตงกวาเขาอายุสั้นเนาะแต่ว่าผลผลิตดีมากเลยนะคะทุกคน ช่วงนั้นเราเก็บก็โอ้ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ส่วนวันนี้นะคะจะพามาชมถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ถั่วฝักยาวนะคะ ลูกของเขาดกมากเนาะขนาดอันนี้เก็บมานานแล้วนะคะ ทุกคนหลายเดือนแล้ว แล้วก็ลูกยาวมากยาวสมชื่อเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมถั่วฝักยาวกันค่ะ ว่าจะดกแล้วก็ยาวขนาดไหนนะคะทุกคน เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ ทุกคนสังเกตเห็นไหมยาวมากนี่นะคะ นี่ลูกของเขาก็ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็ดกด้วยเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกเยอะ ลูกยาว ลูกหวานด้วยนะคะ เป็นถั่วที่หวานมาก ปกติถั่วฝักยาวจะไม่หวานขนาดนี้เนาะ แต่อันนี้คือหวานมากเลยค่ะทุกคน กินลูกไหนก็หวานทุกลูกเลย นี่ ทุกคนที่เห็นอยู่ตรงนี้ยาวมากนะคะทุกคน ยาวเกินไม้บรรทัด ที่ยาวๆอะค่ะ ยาวกว่านั้นอีกเนาะ ไม่รู้ว่าในคลิปทุกคนจะเห็นว่ายาวขนาดไหนแต่มันยาวมากนะคะ นี่นะคะ ยาวมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกสวยด้วยเนาะ นี่นะคะ ลูกเยอะมากเลย อันนี้วันนี้ก็เก็บไปขายแล้วนะคะทุกคน เราจะเก็บวันเว้นวันนะคะ นี่นะคะ ลูกเยอะมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห ลูกเขายาวมากนะคะ แล้วก็ดกด้วย เห็นในคลิปอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วเขายาวมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกล้องไม่รู้เป็นยังไงเนาะ นี่จะพาเดินดูนะคะทุกคน มันเยอะมากจริงๆ ทุกคนต้องปลูกแล้วนะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะทุกคน ลูกยาว ลูกใหญ่ ลูกอวบ ลูกสวย แล้วก็ลูกดก อีกต่างหากเนาะ ควรค่าที่จะปลูกอย่างยิ่งค่ะ สวย แล้วก็รสชาติดี แล้วก็ลูกผลผลิตดีมาก แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้พาเดินชมแค่แถวเดียวแล้วก็แถวข้างๆเองเนาะ เพราะว่ามันเหมือนกันทุกแถวเลยค่ะ ลูกดกเหมือนกันทุกแถวเลย ลูกสวยมาก นี่นะคะ ลูกของเขาก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็กำลังออก อันนี้ก็ออกดอกแล้ว กำลังจะออกฝักเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆผลัดกันนะคะ เป็นดอกออกฝักแล้วก็ออกลูกใหญ่ลูกโตลูกยาวมากด้วย ในกล้องไม่รู้ว่ายาวขนาดไหน แต่ว่าของจริงนี่ยาวมาก ยาวเกินไม้บรรทัด 12 นิ้วอะค่ะทุกคน ยาวกว่านั้นอีกนะ อาจจะมีสั้นบ้าง แต่สั้นส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกยาว ส่วนใหญ่จะเป็นลูกที่ยาวมาก นี่เลย สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ผลผลิตได้เยอะนะคะ ลูกก็สวย สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบปลูกทานเองเนาะ อยากให้ปลูกมากเลยอ่ะทุกคน มันผลผลิตดีมากจริงๆอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ทานของที่ดีแล้วก็คุ้มค่า จริงๆนะ คือมันลูกใหญ่แล้วมันก็ยาวด้วย แล้วมันก็รสชาติหวานด้วยอ่ะ แล้วผลผลิตก็ดีด้วยเนาะ ลูกดกผลผลิตดี แนะนำเลยค่ะ โอ้ อันนี้ขนาดเก็บมานานแล้วเนาะ เก็บมาหลายเดือนแล้วแต่ว่า เขาก็ยังออกมาให้เราเรื่อยๆเลยค่ะ น่าจะเก็บได้อีกนานอยู่นะ ทุกคนเห็นไหมที่แห้งๆตรง นู้นเนาะอันนั้นเป็นป่าของแตงกวานะคะนั้นก็วายไปแล้ว จะเห็นว่าถั่วฝักยาวอันนี้อายุยืนกว่าเนาะ เก็บได้นานกว่านะคะแต่ว่า มันก็เป็นพืชที่แตกต่างชนิดกันนะเนาะ แตงกวาก็มีข้อดี ได้เก็บก่อน ถั่วฝักยาวแต่ว่าก็อายุน้อยกว่าถั่วฝักยาว แต่ว่าราคาแตงกวาดีกว่านะคะดีกว่าถั่วฝักยาวเนาะ แต่ถั่วฝักยาวก็ราคาดีเหมือนกัน ยาวมากนะคะทุกคนอันนี้นี่ ยาวมากจริงๆ ลูกสวยมากยาวมากด้วย นี่นะคะ ลูกดกมากเลยนะคะทุกคน นี่ เก็บครั้งหนึ่งนี่ ดีใจภูมิใจมากเลยค่ะ ผลผลิตดีมาก ใครที่สนใจอยากจะปลูก รีบปลูกเลยนะทุกคน อย่าตัดสินใจนานนะคะ คิดนานก็ กว่าจะได้ปลูกก็นานไปอีกเนาะ อยากปลูกอะไรปลูกเลยค่ะทุกคน หรือใครไม่มีเวลาปลูกนะคะก็ดูคลิปของเราได้เดี๋ยวเราจะพาชมเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ไม่เป็นไรใครที่ไม่สะดวกนะคะไม่ได้ทำการเกษตรอะไรพวกนี้เนาะก็ไม่เป็นไรก็ดูคลิปของเราเพลินๆไป เดี๋ยวเราพา เดินชม ในสิ่งที่เรามีนะคะที่เราปลูกเนาะ เรามีอะไรเราก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราเอามาลงนะคะทุกคน นี่ แถวไม่ได้ยาวอะไรเลยนะคะทุกคน แต่ผลผลิตของเขาเนี่ยดีมาก ดีมากจริงๆนะคะ นี่ ลูกของเขาก็จะดกทั้งแถวแบบนี้แหละค่ะ นี่เลยนะคะ โอ้สวยมากจริงๆ อันนี้จะพาเดินชมแค่แถวเดียวนะคะเพราะว่ามันเหมือนกันทุกแถวอ่ะมันดกทุกแถวเลย นี่นะคะ เป็นลูกถั่วฝักยาวทั้งนั้นเลย นี่เนาะ เดี๋ยวจะพาเดินจนสุดแถว แถวก็ไม่ได้ยาวนะ แต่ว่า คุ้มค่ามาก บอกตรงๆว่าคุ้มค่ามาก นี่ คุ้มค่ากับการดูแล คุ้มค่ากับการปลูก ดีต่อใจค่ะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ อันนี้ยาวนะคะทุกคนยาวมาก เนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวพาเดินชมเดินเลาะสำหรับถั่วฝักยาวก็จะประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เอามาลงให้ดูให้ชมนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณน๊ายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ